สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุภูสุคนผู้ใดโชคดีมาเด้อมาเด้อมารายงานตัวเด้อมื้อเนี่ย มารายงานตัวให้ชื่นใจหน่อยค่ะใครโชคดีมามา โอ้ย สวัสดีนะคะใครโชคดีมาให้ชื่นใจหน่อยค่ะมาคุยกันให้ชื่นใจหน่อยเร็ว พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย มาแสดงความยินดีด้วยจ้าทุกคนจ้ามื้อเนี่ยโอ้ฮ้อน สวัสดีทั้งสิบเอ็ดคนจ้า ผู้ใดโชคดีมารายงานตัวให้ชื่นใจดีนะจ้าพิมพ์มาให้ชื่นใจนะจ้า <laughs> โอ้ยดีใจหลายอืม พิมพ์มาให้ชื่นใจหน่อยนะคะสิบเอ็ดล้านท่านใครโชคดีพิมพ์มาหน่อยค่ะ ใช่ละแท็บเล็ต โอ้ย ตามต่อนะคะเดี๋ยวเราตามต่อนะคะ น้องเพ่นบอกว่าหมานบ่จ้าพี่หนูน้องบ่ได้ซื้อเลยจ้าได้บ่หลายจ้าได้ สองร้อยกับทองบาทหนึ่งจ้าน้องเพ่น อืม เฮ็ดงานนั่น ทั้งเฮ็ดงานทั้งเซาหาบหาบอันอันเจ้าว่าผู้เขียนเจ้าว่าผู้อัน เจ้าว่าผู้เขียนเจ้าว่าอันอันผู้โทรไลน์แหม <laughs> สิเป็นลม ดูเลขวิ่ง ดูเลขวิ่ง เลขวิ่งเขาเบิร์ดสุโต <laughs> ดูเลขวิ่งโอ้ยบ้าบอก็แตกสวัสดีจ้าพี่ไลสวัสดีจ้าดูเลขวิ่งวิ่งจังไหนวิ่งคักวิ่งแน่แท้โอ้ยผู้ใดมักวิ่งรวยตายแบบเนี้ยจังจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่ไลสวัสดีจ้าสวัสดีทั้งสิบคนนะคะ สวัสดีนะคะอืม เหตุงานอยู่ว่างหันน่ะพี่ไลหนูอั่นเหตุงานอยู่เซางาบเซาเงยแขกก็ว่าเจ้าเป็นหยังคือมือนี้คือคนโทรศัพท์หาเจ้าหลายแท้พะนาวาแขกว่าอืมสวัสดีจ้าน้องอนุมาน้องอนุมาได้บ่จ้า น้องอนุมาได้บ่มื้อเนี่ย โอ้ยเฮ็ดงานอยู่วังหันเนี่ยอันแขกอันแขกกันว่าโทรศัพท์เจ้ายังมาโทรดูแถวกันเฮียแต่เฮียแต่มึงหนาวโลดบ่มีหยังเลยเฮียเฟซเฮียเด้อจ้ะขยับกล้องแป๊บนึงโอเคอือยายเล็กตาอ้วนสวัสดีจ้าคุณหนูสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อจ้าเด้อสวัสดีทั้งสิบล้านท่านนะคะสวัสดีเด้อจ้าเด้อผู้ใดอันอันตายเงือบเลยจ้าเป็นยังไงยังว่าตายเงือบเลขอันบ่จ้าดีๆว่าสวัสดีครับพี่หนูบ่ได้ซื้อครับซื้อแต่สามหนึ่งครับว่าซั่นว่าวิ่งวิ่งสามร้อยเดียวครับอือก็ยังดีเด้อวิ่งสามร้อยเดียวนั่นน่ะอือก็ยังดีเด้อจ้าเด้ออันสองศูนย์สองหาจ้าพี่หนูลืมสามหาพี่หนูไปเลยบาดโอ้ยฮ่างวดหน้าเอาไหมเด้อจ้าเด้อบอกว่าอย่าลืมอย่าลืมยังว่ามาทักทายกันผู้ใดรวยก็มารายงานตัวแน่คนบอกอันคนบอกก็บ่ได้หลายจ้าได้สองร้อยกระท่องบาทหนึ่งจ้าบ่ได้ได้หลายดอกจ้ากะฝนตกหนักมากจ้าปทุมจ้าแม่นบ่อยู่นี่ก็ตกคือกันนี่จ้าฝนตกคือกันบ่ได้เขียนแชทหาข่อยอืมอยู่นี่ก็ฝนตกคือกันจ้านั่งเศร้าเมื่อยเมื่อยบ่มีหยังดอกอันไอ้นี่ไอ้อ๋อคนแชทมาเป็นยังไงพี่กายขาพี่กายขาเป็นยังไงพี่กายพี่กายถือบ่จ้าบอกแล้วว่าบอกอันเคยซื้อเลขกันเคยซื้อเลขตัวเดียวถูกบอกมือนั้นบอกเลขสองศูนย์กับสามห้าวันที่ไล่สดวันที่สิบบ่จ้าไล่แรกอ่ะอืมมีมีถือบ่จ้าอันพี่กายอือเฮงเฮงหมานหมานเด้อจ้าหนูลืมไปเลยแมนอีหลีน่ะน้องอโนมาพี่หนูให้ก่อนแล้วว่าสองศูนย์กับสามห้าพี่พี่หนูบอกแล้วแล้วพอดีพอดีเขาก็แอดมาว่าอันซื้อเบอร์ทองบ่ว่าซั่นก็เบอร์ละยี่สิบว่าซั่นก็เลยซื้อซื้อไปอันได้สามหาจ้าว่าซั่นนะแม่นจ้าโดนจ้าว่าซั่นว่าอันแม่นจ้าว่าซั่นว่าพี่ไล่บอกว่าเนาะจ้าอันก็เลยเขาแอดมาเขาบอกว่าเอาเบอร์ทองบ่เบอร์ละยี่สิบว่าซั่นก็เลยซื้อสามห้าห้าสามกับอันสองศูนย์ศูนย์สองซื้อไปสี่เบอร์เบอร์ละยี่สิบกับแปดสิบเนาะจ้ะเนาะก็ได้ทองบาทหนึ่งจ้ะ <laughs> ได้ทองก็ดีใจแล้วลูกสาวบอกแม่ทองบาทละสองหมื่นเจ็ดแม่ซื้อไปเท่าไหร่บอกถ้าถ้าว่าสี่เลขสี่ตัวมันก็แปดสิบประมาณสองพันห้าประมาณนี้นะจ้ะก็ได้ก็ดีอยู่อันถือสองร้อยคือกันจ้ะถือสองร้อยจ้ะคุณดีๆบอกว่าอันอันหาสามสามหาเข้าใจบาทละสี่สิบครับประสันว่าอ๋อแต่พี่หนูได้เต็มจ้ะพี่หนูได้เต็มอยู่ได้หมื่นสี่จ้ะซื้อเลขงวดนี้บ่ถึงหมื่นก็ก็ถือว่ามีกำไรกับทองนั่นแหละจ้ะเออก็รวมแล้วก็สิประมาณมีกำไรทองนั่นแหละจ้ะก็โอเคอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่สวัสดีทั้งสิบสี่ท่านนะคะมื้อนี้มาแสดงความยินดีด้วยจ้ะผู้ใดผู้ใดได้โชคก็ดีใจนำเด้อจ้ะคุ้มมากแล้วค่ะว่าซั่นเนาะจ้ะก็ดีใจแล้วล่ะได้ทองก็ดีใจแล้วแต่ยังบ่ทันได้ไปเอาหรอกจ้ะเดี๋ยวค่อยไปเอา เอาไว้หันหลานเป็นของเฮาแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่เบอร์นี่ซื้อเบอร์ทองครั้งที่สองถือได้จากงวดก่อนก็ได้บาทหนึ่งจ้ะ งวดก่อนซื้อเก้าห้าได้บาทหนึ่งวันนี้ก็ได้สิจำไว้สิจดจำไว้บอกลูกบอกหลานจ้ะ อ่าทองบาทหนึ่งที่ว่าถือเที่ยก่อนก็ยังอยู่เด้อจ้ะแล้วก็ถือเที่ยนี้ก็สิเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเนาะจ้ะเนาะเพราะก็ก็แบบว่ามันเป็นโชคอะนะมันก็อันใดก็ดีเบิดเนาะจ้ะเนาะคันมันเป็นโชคเนาะจ้ะเนาะ ก็ดีแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ อันคนมาเบิ่งไลฟ์สดมื้อวานนี่เจ็ดสิบกว่าคนถ้าผู้ใดใส่ใจก็ถูกถ้าผู้ใดมักวิ่งนะรวยเลยอ่ะ <laughs> เลขวิ่งเขาเบิดทุกโตพี่น้องเอ้ย ถูกยี่สิบบาทจ้าขอบคุณจ้าว่าซั่นว่าอันขอบคุณจ้าขอบคุณคือกันที่ติดตามแล้วก็ดีใจนำเด้อจ้าเด้อดีใจนำจ้า ดีใจนำเด้อครับเอ่อพี่หนูงวดอันหน้า ขอใหม่เด้อครับก็สิเฮ็ดให้คือเก่านั่นแหละจ้าผิดถูกผิดพลาดประการใดก็มันก็เป็นเรื่องของไอ้ เรื่องของตัวเลขเนาะจ้ะเนาะแต่ก็บอกแล้วว่ามันพลาดมันจับคู่ผิดมาสองงวดแล้วงวดนี้สิบ่พลาดแน่นอนแล้วมันก็มีหม่องออกสามตัวตรงๆเด้อทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งไหนล่ะหนังสืออยู่นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้าบ่เป็นหยังจ้ายินดีจ้ายินดีให้เนาะจ้ะเนาะ อันก็ยังว่าแค้นปานว่าอีหยังเอาโลดจ้าทุกคนจ้านี่หม่องสิให้เบิ่งเด้อนี่ หม่องมันออก ใส่ละกล้องอยู่ทางใด เนี่ยจ้าหม่องมันออกสามตัวตรงๆจ้า เห็นบ่จ้าอยู่ปลายมือนี่จ้า ป๊าดมันก็ลักโซโลออกมองหันลักโซโลออกมองนี่เนาะทุกคน เหลือเบิ่งแน่จ้า โพดโพอีหลีบ่แม่นว่าเว้าโพดเด้โพดโพอีหลีก็ยังว่าจะแม่นเฮ็ดบาปเป็นยังว่าออกไปออกโซโล <laughs> โอ้ย ใจหายว่าซั่น แม่นครับว่าซั่นว่าเนาะจ้า เออ จ้ายินดีเด้อจ้าพี่กายจ๋ายินดีเด้อจ้าเด้อพี่นิดาเอ่อพี่ไอ้วนิดาพี่ติ๋มตายทอดสดเนาะจ้ะตอนนี้ไลฟ์สดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยังว่าก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับคนที่ถูกเนาะจ้ะเนาะแล้วเราก็ เดี๋ยวสิว่างๆเดี๋ยวสิทำตามต่อตามต่อเนาะจ้ะเนาะไปเจอกัน อ่าวันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกก็สิบอกรอบแรกแล้วก็ผู้ใดสิซื้อลอตเตอรี่เนาะจ้ะแล้วก็วันที่ก่อนเลขออกก็สิบอกอีกรอบนึงเนาะจ้ะเนาะก็คือปกติจ้ะเพราะว่ายากหลายจ้ะยากนำอ่า ทั้งเฮ็ดงานทั้งเฮ็ดคลิปสองช่องช่องน้อยยังบ่ทันได้ไปตอบคอมเมนต์เขาเลย แล้วก็ทั้งไปหาเห็ดจ้ะไปเก็บเห็ดเยอรมันก็เหนื่อยเหนื่อยจ้ะทุกคนจ๋าเนาะอัน ก็แบบว่าเฮาก็อั่น เฮ็ดหลายๆอย่างไปในเวลาเดียวกันน่ะจ้ะมันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยล้าเนาะจ้ะเนาะก็เลยแบบว่า เออ มันบ่ทันจั่งซี้เนาะจ้ะเมื่อยอีหลียอมรับว่าเมื่อยเมื่อยนี่ก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าเดะเนี่ยเที่ยงแล้วนี่บ่ทันได้กินข้าวเช้าเลย กำลังแบบว่าสับเนื้อไว้ว่าสิก้อยเนื้อแซ่บๆกินเพิ่นว่าบัดทีนี้อั่น แขกโทรมาก็บ่กล้ากินย้านแบบได้กินอาหารจั่งซี้น่ะก็เลยก็แบบว่าบ่ทันได้เฮ็ดจ้าเดี๋ยวลงจากไลฟ์สดค่อยสิไปนั่งกินแซ่บๆกินก้อยขมๆแซ่บๆสิมีแรง <laughs> ผัวก็บ่อยู่เด้อพ่อใหญ่บ่อยู่มื้อนี้พ่อใหญ่ไปกินข้าวอยู่บ้านน้องชายเขาเจ้าจ้ะทุกวันพฤหัสจ้ะอ่าอยู่ผู้เดียวคือเก่านั่นล่ะจ้ะเม่นมาให้อ่านเด้อจ้าผู้ใดถือเลขนำแน่ผู้ใดรวยเออเมื่อวานเบิ่งคนเบิ่งไลฟ์สดเมื่อวานนี่พันกว่าคนถ้าผู้ใดเห็นตอนให้เลขถ้าผู้ใดใส่ใจก็ถือแน่นอนเลยจ้ะทุกคนจ้าคิดว่าถือแน่นอนเลยจ้ะป๊าดเลขวิ่งเลขวิ่งในล็อกเนาะเบิ่งแน่เลขวิ่งในล็อกบ่เข้าแต่ศูนย์กับหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อสิว่าขี่ตัวสิว่าขี่โม่สิว่าหยังก็แล้วแต่อันไผสิว่าเด้อจ้ะแล้วแต่ไผสิว่าเนี่ยเบิ่งเอาโลดบ่แม่นเอาเลขไผมาเอาเลขจากของนี่แหละเอาออกมาเนาะจ้ะแกะออกมาพี่กายถ้าพี่กายอยากเฮ็ดพี่กายถ้าหนูไปอยู่เมืองไทยพี่กายมาหาเด้อจ้ะสิสอนให้เฮ็ดจ้ะผู้ใดอยากเฮ็ดบ่หวงเด้อจ้ะสิบอกเบิดเลยจ้ะเลขประจำวันแล้วก็เลขไอ้เลขสูตรหลายสูตรสี่ห้าสูตรเอามาร่วมกันคัดออกมาให้มันเป็นโตวิ่งปรากฏว่าเลขวิ่งเข้าแบบหูหลูบ <laughs> เข้าคักเข้าแน่เสียเวลามาหาเด้อพี่กายเสียเวลามาหาเออมาเฮ็ดเลขมานั่งเฮ็ดเลขเสียเวลามาหาเด้อจ้ะอันมีคนบอกว่าอันสุดยอดอันกับสูตรของพี่หนูขอบคุณหลายๆจ้าอันแบบว่าไอ้บางคนเขาก็ว่าหวงสูตรแต่บ่ได้หวงดอกจ้าถ้าที่มาถ้าสิให้สอนลง YouTube มันจุกจิกมันหลายสูตรจ้ามันบ่แม่นเฮ็ดหรือสูตรเดียวแล้วเป๊ะเลยมันเฮ็ดหลายสูตรแล้วแล้วหนูก็สิเอามาเก็บมาร่วมกันว่าเออตัวนี้มันสมควรมาตัวนี้มันสมควรมาตัวนี้มันสมควรมาจ้ะแต่ว่ามันก็เข้าเนาะจ้ะเนาะมันก็เข้าให้เห็นก็บอกแล้วว่าบ่เคยบ่เคยพลาดถึงสามงวดมาอีหลีบอกโอ้ยให้ไปไอ้แปดไอ้แปดสองศูนย์หกสองศูนย์เบิ่งมันออกหกไอ้ศูนย์หกแปดเราก็ทั้งหนูก็อันเด้อจ้ะหกแปดจ้ะหกแปดสองหกสองแปดอันเบิดทั้งสามคู่เลยเด้อจ้ะแล้วบัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยอันบัดที่แรกเขารับสองหาอันเขารับสองหาบัดนี้เขามาบอกตอนเช้าว่าเก่งทางอีหลีขอบคุณจ้าเขารับเขาสองหาแล้วบัดนี้เขามาบอกขึ้นตอนเช้านี่จ้ามื้อเช้าเนี่ยเขาบอกขึ้นเขาบอกว่าสองหาขึ้นมากระสันเอาสามหาแทนสองร้อยคูณสองร้อยปรากฏว่าเขาจ้ะ <laughs> ปรากฏว่าเขาเนาะจ้ะเนาะอมอยู่ในไลน์เนาะจ้ะเนาะมันอยู่ในไลน์จ้ะอันเลขอันที่ซื้อไปเดี๋ยวได้เบิ่งก่อนแม่นสองร้อยหรือสามร้อยบ่แน่ใจเด้อจ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อที่ส่งส่งไปให้ลูกสาวเบิ่งสองห้าสองร้อยคูณสองร้อยจ้ะบัดนี้นี่ก็เลยเอาโตสามหาสามหาหาสามแทนแล้วก็เลยถือซ้ำคนขายบอกว่าสมน้ำหน้าเจ้ามือพะนะว่าอั่นว่าอั่นอยากกันบ่เอาสองหาหลายสมน้ำหน้าว่าซั่นว่าถือซ้ำ <laughs> เคยถือสามตัวตรงมาแล้วเด้อ ย้อนว่าเจ้ามือคืนเนาะจ้ะเจ้ามือคืนบัดนี้อั่นพอเจ้ามือคืนแล้วอั่นไอ้ก็เลยเอางวดนั้นถูกศูนย์สามแปดได้แสนสามงวดนั้นน่ะจ้ะ <laughs> สวัสดีทั้งสิบสามคนเด้อจ้าสวัสดีจ้ายินดีกับคนที่มีโชคเด้อจ้าเด้อบางคนก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็เลขก็บ่เข้าดวงเด้อจ้ะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงนำจ้ะดวงสมพงษ์กันบ่เนาะจ้ะเนาะบางคนบางคนบ่เคยถูกเลขเลยพอเข้ามาเบิ่งก็ถูกแล้วบางคนไอ้อยากถูกเข้ามาเบิ่งแล้วบ่ถูกแล้วเลขก็เพี้ยนพร้อมเด้จ้ะมันแล้วแต่บุญวาสนาเนาะจ้ะเนาะสองศูนย์เข้าคืนเหลือไว้สามห้าถูกซ้ำว่าซั่นว่าแม่นบ่จ้ะสวัสดีค่ะคุณหนวดสวัสดีค่ะงวดนี้โดนครับติดเลขอั้นเลยครับเด้งดังว่าซั่นว่านั่นล่ะไอ้แต่หนูถูกนะคะไอ้คุณหนวดหนูถูกค่ะได้ทองบาทหนึ่งแล้วก็ถูกสองร้อยอ่ะเพราะว่าไลฟ์สดก่อนของวันที่วันที่สิบประมาณวันที่เก้าหรือวันที่สิบนี่แหละจ้ะไลฟ์สดไปบอกสองตัวจ้ะบอกสองศูนย์กับสามห้าจ้ะก็เลยซื้อเบอร์ทองไว้ถูกทองบาทหนึ่งแล้วก็ได้อีกสองร้อยจ้ะก็โอเคอยู่จ้ะคุณหนวดขาก็โอเคอยู่จ้ะอือหือยินดีกับทุกๆคนที่มีโชคร่วมกันเด้อจ้ะเด้อบางคนอ่ะบางคนดวงบ่สมพงษ์กันน่ะนะจ้ะเข้ามาแล้วก็บ่ถูกจังซี้นะจ้ะแม่นให้ถูกก็ไปกลับโตเด้อจ้ะเด้อเป็นจั่งซั้นเด้อจ้ะเด้อแล้วบัดนี้อั่นมันเป็นดวงของแต่ละคนน่ะจ้ะบางครั้งหนูเองก็คือกันให้หมู่ไปถูกเบิดเห็นบ่งวดนั้นบ่ซื้อโตออกเก้าห้านั่นน่ะนั่นล่ะเป็นจั่งซั้นจ้ะดวงดวงคนมันมันบุญวาสนาดวงมันมันแข่งกันบ่ได้เขาบอกว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้อันนี้คือเรื่องจริงเด้อจ้ะเรื่องจริงอันนี้บอกเลยว่าเรื่องจริงเนาะจ้ะแล้วก็อันงวดหน้าก็เดี๋ยวเรามาตามต่อเดี๋ยวสิมีเวลาก็สิเฮ็ดให้คือเก่านั่นแหละจ้ะก็สิลงคือเก่าเด้อจ้ะเด้อเว้าอีกเที่ยหนึ่งก็สิลงประมาณวันที่ยี่สิบห้ารอบหนึ่งแล้วก็ก่อนเลขออกมื้อหนึ่งก็สิลงอีกรอบหนึ่งจ้ะซื้อรอบแรกสองศูนย์กับห้าสามอีหลีจ้ะพี่กายหนูก็ซื้อคือกันจ้ะหนูซื้อเบอร์ทองพอหลังจากบอกแล้วเขาเขาบอกมาซื้อเบอร์ทองมันวันที่ยี่สิบหกมั้งจ้ะจำบ่ได้เขาก็แอดมาเขาบอกว่าอันเอาเบอร์ทองไหมเบอร์ละยี่สิบว่าซั่นว่าก็เลยว่าโอเคก็ซั่นเอาสามห้าห้าสามกับอันสองศูนย์ศูนย์สองก็เลยเอาแค่นั้นสี่เบอร์ก็ถูกจ้ะแต่ยังบ่ทันได้ไปเอาดอกปล่อยไว้หั่นล่ะเป็นของเฮาเป็นกำไลแขนจ้ะเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งดอก <laughs> โอ้ยยังว่าดีใจดีใจบ่แม่นดีใจที่ตัวเองถูกเด้ดีใจที่บอกคนอื่นแบ่งปันคนอื่นถูกเนาะจ้ะเนาะแต่เลขวิ่งนี่สุดยอดเลยเลขวิ่งสุดยอดเลยค่ะอันคุณหนวดเลขวิ่งแบบคือแบบตัวเองยังยังทึ่งเลยว่าทำได้ยังไง ตัวเองยังทึ่งเลยว่าตัวเองทำได้ยังไงดูสิ เออ ยังยังยังงงตัวเองยังตกใจตัวเองเลยว่าทำได้ยังไงว่าทำเอาเลขมาใส่กันเลขที่ทำหลายๆสูตรมาใส่กัน เดี๋ยวเราไปเจอกันนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคุณหนวด คุณอยู่จังหวัดอะไร เดี๋ยวเราไปเจอกัน อาจารย์เลขไปเจอกันไปแชร์ประสบการณ์กันเนาะ อืมสวัสดีทั้งยี่สิบสองล้านท่านนะคะ เมื่อวานไลฟ์สดเจ็ดสิบกว่ามีพ้นถือเลขบอนอมารายงานตัวในเด้อจ้ะผู้ใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิบอกกันอีกคือเก่านั่นละจ้ะ โอ้ยเมื่อยหยุ่มหัวไว้เฮ็ดงานเฮ็ดงานทั้งโทรศัพท์ไอ้ทั้ง ไลน์ทั้งไอ้ Messenger <laughs> มุนอุยปุยเอาโลดจ้าเนาะทุกคนจ๋าไล่บ่โดนเด้อจ้ามาไล่เอายี่สิบนาทีก็พอเนาะจ้าอีกสี่นาทีก็ไปจ้าเพราะว่า อันนครปฐมใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเยี่ยมอยู่เด้อคุณแมนขา คุณแมนคุณหนวดนี่แหละเดี๋ยวจะไปเยี่ยมอยู่จ้าเดี๋ยวให้ไปเมืองไทยก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเด้อไปติดตามกันมาตลอดน่ารักที่สุดเลยติดตามกันมาตลอด คนจริงใจกับมีเด้อจ้าคนจริงใจกับมีเด้อจ้าใน YouTube ติดตามจังพี่กายนี่ก็ติดตามมาตลอดอีหลี เดี๋ยวขายหวยบอกมู ถือกน้ำหลายคนอยู่จ้าวสันว่าสุการดาบอกไม่ได้ซื้อจ้าอุ้ยเสียดายเนาะจ้าบ่เป็นหยังดอกจ้างวดหน้าเอาไหมเนาะจ้ะเนาะ ดีแล้วล่ะพี่กายเดี๋ยวพี่กายก็มาทำสูตรเองจะได้ขายหวยไปนำสิได้เฮ็ดไปนำเนาะจ้ะเนาะแบ่งปันกันไปจ้าบ่หวงดอกจ้าเดี๋ยว ถ้าไปบ้านแล้วก็ค่อยแวะมาหามาอยู่นำจักมือหนึ่งสอนแหน่ว่าซั่น บ่หวงดอกจ้าผู้ใดมาหาก็สิบอกเบิดทุกคนนั่นแหละจ้าเพราะว่ามันหลายสูตรคือว่านั่นล่ะจ้า มันหลายสูตร คุณปราณีบอกว่าขอบคุณจ้าน้องได้อยู่จ้าว่าซั่นว่าดีใจนำเด้อจ้าดีใจนำผู้ใดที่ถูกเนาะจ้ะเนาะที่ที่ผู้ใดที่มีโชคร่วมกันเนาะจ้ะเนาะผู้ใดเคยถูกร่วมกันก็สิถูกไปเรื่อยๆนั่นล่ะจ้าทุกคนจ๋า ขอโทษเด้อว่าซั่นว่า เอาขอโทษอีหยังจ้า <laughs> ขอโทษอีหยังจ้าสุกันดา น้องได้จ้าว่าซั่นว่า นิรัญญาดีใจนำเด้อจ้าดีใจนำผู้ใดถูกเนาะจ้ะเนาะผู้ใดมีโชคร่วมกันเนาะจ้ะเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้าขอจักหมื่นซับก็พอจ้าบ่ขอแสนซับนำเขาดอกจ้า <laughs> ไม่ได้ซื้อ อ๋อจ้า อรุณีบอกว่าสวัสดีค่ะไม่ถูกแต่ก็ดีใจกับคนที่ถูกจ้าว่าซั่นว่าโอ้เนาะจ้านี่แหละจ้าหวยเนาะมันเฮาเลขหนึ่งถึงร้อยเฮาบ่ฮู้บ่มีผู้ใดฮู้โตมันออกดอกจ้าแต่ว่าที่ให้ไปน่ะคือเป็นสัมผัสของตัวเองว่าแนวทางมันสิเป็นไปได้กับตามสูตรเนาะจ้ะเนาะเอามาบวกกันก็เลขวันจ้ะบอกแล้วว่าเลขวันบ่เข้าสองงวดแล้วงวดนี้เลขวันห้ากับสามมาเป๊ะเลยจ้ะ ก็ยังว่า บอกแล้วว่ามันบ่เข้าแล้วมันต้องเข้าที่เข้าอีหลีจ้ะ ก็บอกแล้ว วางได้ก่อนได้จ้า มาลัยเจ็ดอิหยังก็ได้มาลัยเจ็ดแล้วเด้กลับวันไหนอ่านไปรับเด้อจ้าพี่หนูว่าซั่นอ๋อสิเอามาลัยเจ็ดสีมาฝากสิเอาผ้าเจ็ดสีมาผูกคอบ่จ้า <laughs> พี่ไลบอกว่าหนูว่าแล้วหวยพี่หนูหลุดบ่เกินสองงวดจ้าแม่นอีหลีจ้างวดหน้าขอใหม่เด้อจ้าให้คือเก่าจ้าให้คือเก่าบ่ต้องห่วงให้คือเก่าบ่ต้องบ่ต้องอิหยังทั้งสิ้นให้คือเก่าถึงมือมาให้คือเก่าเด้อจ้าเด้ออืมพี่หนูบอกรอบแรกสองศูนย์กับสามหาแม่นจ้าแม่นจ้าอารุณีแม่นจ้าบอกจ้าก็ได้หลักกับเจ้าของก็เลยไปซื้อเบอร์ทองไว้จ้าทุกคนจ้าก็เลยไปซื้อเบอร์ทองไว้อันบนไว้อันบนไว้ต้องทำจ้าพี่หนูว่าซั่นว่าหัว <laughs> แม่นบ่เอาเว้าให้เป็นตาอยากหัวแท้ <laughs> ไปบนอิหยังไว้งวดหน้าเอาคือเก่าจ้าแม่นบ่เนาะพี่กายเนาะคนมันเล่นเนาะจ้ะเนาะคนมันเล่นมันเซาบ่ได้ก็ยังว่าอืมคนมันเล่นมันเซาบ่ได้อย่าลืมทองคำเปลวนำเด้อค่ะว่าซั่นว่า <laughs> อย่าเบิ่งอยากเบิ่งลำซิ่งโอ้ยเมื่อยหลายอย่าให้ฟ้อนต่อเมื่อยเมื่อย <laughs> เฮ็ดงานว่าหันอีลุกอีหลูดพี่ไล่โทรมาพี่ไล่หนูทำงานหนูทำงานก็เลยว่าจั่งซี้ดีใจนำเด้อผู้ใดได้ลอตเตอรี่จักใบเกาะผู้ใดได้ลอตเตอรี่จักใบเกาะพี่ไล่ได้เลขท้ายจักใบเกาะจ้าอันบอกหมู่นำแน่จ้าได้จักใบเกาะหนูฟังบ่คักหนูเฮ็ดงานหนูบอกว่าหนูเฮ็ดงานเฮ็ดงานเด้อว่าซั่นดอกอันอันเว้าอันเว้าทั้งฟ้าวน่ะนะแขกก็นอนคอยจังซี้นะจ้าแขกก็นอนนวดอยู่จังซี้น่ะวันนี้เสียงโทรศัพท์มันดังมันแขกจนจมให้ว่าโทรศัพท์เธอคือมาหลายแถวมือเนี่ยมันนะวะ <laughs> ได้สี่ใบจ้ายินดีนำเด้อจ้าที่มีคนถูกลอตเตอรี่สี่ใบโอ้ยเนาะเออเป็นจังบุญจังคุณเนาะจ้าคือสิได้กำไรอยู่ดอกเนาะจ้าซื้อแต่สามหาว่าซั่นว่าเนาะเออก็ดีแล้วล่ะจ้าคนไหนถือก็เฮามีโชคร่วมกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ลงเครื่องไปนี่สิบ่ผ่าเจ็ดสีกับทองคำเปลวปิดเหลืองเออเฮ้อบ่ยายหนูจอนนี่หือ <laughs> เนาะจ้าทุกคนดีใจนำเด้อจ้าทุกคนจ้าครบยี่สิบนาทีแล้วสิไปหากินข้าวกันเด้อบาดนี้เด้อเดี๋ยววันที่วันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวสิมาไลฟ์สดบอกอีกเทื่อนึงแล้วก็แล้วก็เลาะเลขออกอีกมือก่อนเลขออกมือนึงก็สิมาไลฟ์สดบอกคือเก่าเด้อจ้าเด้อทุกคนจ้าน้องได้ลอตเตอรี่สี่ใบได้ใต้ดินสองร้อยจ้าเอ้ยคักดีใจนำเด้อจ้าเด้อดีใจนำหลายๆเออ <laughs> เป็นแต่ซื้อทองคำเปลวอยู่เด้เนาะพ่ออยู่ซื้อทองคำเปลว <laughs> เออหัตถชัยบอกว่า พี่หนูเลขถูกอันห้าสิบบาทจ้าว่าซั่นว่าโอ้ยดีใจนำนะจ้าถูกเท่าใดก็ดีใจนำหมดซุคนเนาะจ้ะเนาะอืมถูกถูกเท่าใดก็ดีใจเบิดคนมีโชคเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดแนวกินกินข้าวไปก้อยเนื้อกินข้าวก่อนมาเด้อไปกินก้อยเนื้อนำกันจ้าผู้ใดก็ได้เฮ็ดไว้แล้ว หาบ่ได้จ้าเลยได้เท่านี้แม่นบ่จ้าก็บ่ได้ซื้อคือกันจ้าอันลอตเตอรี่เคยซื้อแล้วมันดวงบ่สมพงษ์กันกับเจ้ามือเอ้ยจับกับคนขายลอตเตอรี่ซื้อเขาทีละสิบใบสิบสองใบบ่เคยถูกจักเที่ยจ้าอืมบ่เคยถูกจักเที่ยแล้วบัดนี้ก็เลยอั่นก็เลยเซาซื้อนะจ้าก็เลยแบบว่าเล่นหวยใต้ดินนี่ล่ะตำรวจสิมาจับก็มาจับโลดข้อยอยู่สวิตพี้ <laughs> บ่ย้านดอกเนาะจ้ะเนาะ พี่ได้ยี่สิบบาทจ้าคุณพรจิตบอกว่า ดีใจนำเด้อจ้ายี่สิบบาทก็ซื้อหน่อยก็ซื้อหน่อยซื้อหลายก็มีกำมีกำไรแม่นบ่คันเราซื้อหน่อยเราก็มีกำไรหน่อยเนาะจ้า หนูก็ได้คือกันได้แค่สองร้อยคือกันจ้าคนบอกนั่นน่ะแต่ก็ได้หลายก็แม่นที่เป็นทองล่ะได้ทองบาทหนึ่งเนาะจ้าเนาะ โอเคเนาะจ้ะเนาะโอ้ยคือมาคนหลายแถวบัดนี้ยี่สิบเก้าคนยินดีกับยี่สิบเก้าคนที่เข้ามายินดีกับคนที่ถือด้วยจ้าเด้อสวัสดีนำจ้า อืม ซื้อตั้งแต่พี่หนูบอกวันแรกเลยจ้าแม่นบ่คือกันจ้าพ่อบอกแล้วเขาก็เขาก็มาบอกว่าอั่นซื้อเบอร์ทองบ่ เบอร์ละยี่สิบก็เอาเลยเอาสี่เบอร์นั่นล่ะจ้าสามห้าห้าสามกับสองศูนย์ศูนย์สองก็เลยได้ทองบาทหนึ่งจ้าทองบาทนี้ก็สิเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน เพราะว่ามันเป็นของโชคก็สิเอาไว้ให้ลูกให้หลานเนาะจ้ะเนาะบาทแรกก็ยังเหลือบาทนี้ก็ได้อีกจ้ะก็ดีใจอยู่จ้ะ แล้วก็ดีใจนำทุกๆคนที่ถึงนั่นล่ะจ้ะเนาะไปะลากันไปหากินข้าวก่อนบ่ทันได้กินข้าวเดี๋ยวสิไปล้มก่อนเนาะจ้ะเนาะสิไปก้อยเนื้อกินแซ่บๆขมๆมาเด้อผู้ใดสิไปกินข้าวนำ <laughs> เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปแล้วก็ ติดตามในงวดต่อๆไปเนาะจ้ะเฮามาลุ้นกันอีกเนาะจ้ะว่าสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยสวัสดีจ้าหิวข้าวหลายไปก่อนบ๊ายบายจ้ายินดีด้วยคนที่ถูกนะคะ บ๊ายบายค่ะรักทุกคนนั่นแหละค่ะ